นี่คือของเล่นธีมสีชมพู นี่มันคือตัวละครที่ทำมาจากขนมเนี่ยแล้วมีหูช้างด้วยเฮ้ยหูช้างกระดิกได้ด้วยแล้วผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยแม่งเหมาะกับเทศกาลนี้มากๆขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆทำอะไรก็ป้องกันด้วย
ทำไมมันเย็นจังวะ
ทำไมทำไมทำไม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang ก่อนที่มาดูบนโต๊ะเนี่ยเราอยู่ที่ไหนเซ
เรา Hobby Gang
เซ
นิโอ
เราอยู่สตูดิโอ
นิโอนะ
ทาวา
นะว่าไง
เฮ้ย
เออ
ป้ายอยู่นะ
ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเพียบเลย
นี่คืออะไรครับ
นี่คือของเล่นธีมสีชมพู
เหมาะกับวันอะไรครับ
วาเลนไทน์ art toy ที่เป็นสีแบบพาสเทลหวานแหววแล้วก็เน้นที่สีชมพูเทปเราออกหลังวาเลนไทน์นะ
อ่า อ่า
แต่เราถ่ายวันที่วันวาเลนไทน์พอดีโคตรหวานแหววอะอารมณ์แบบนมชมพูอะ
วันนี้วันวัน <laughs>
เอาฝั่งพิกกี้ก่อนดีกว่าเนี่ยฝั่งพิกกี้นี่
อันนั้นอะไรครับไม้ลูกชิ้นเหรอ
ไม่ใช่นี่มันคือตัวละครที่ทำมาจากขนม
ไม่ใช่
คือขนมอะไรครับ
มันจะเป็นผลไม้ที่เคลือบน้ำตาลก็จะเป็นสตรอเบอรี่
อ๋อ
ใช
อ่าก็คือถัง
่ ถังหูลู่
อ่า
ถังหูลู่
ใช่ภาษา
ใช่
อ๋อ
จีนเขาเรียกว่าถังหูลู่เหมือนเขาทำมาแบบเป็นลักษณะของขนมเลยเออแล้วก็จะมีตัวหน้าน้องเขาอะพี่กี้หยิบหยิบหยิบให้ดูหน่อยอ่า
อ่าตีม ถังหูลู่
อย่างนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยเนี่ยซื้อหนึ่งเซตนี่คือสามไม้เลยไหม
ไม่เขาไม่ได้ขายเป็นเซตอันนี้คือ
ไม่ไม่ไม่ คือต่อต่อชิ้น
ต่อต่อหนึ่งไม้เลยอ่ะ
ไม้หนึ่งอ่า
อ่าไม้หนึ่งก็ตัวหนึ่ง
คือใครชอบสีไหนก็ซื้อสีนั้นไป
ใช่
อ่าก็คือใครชอบสีแดงก็ซื้อสีแดงใครชอบสีชมพูก็ซื้อสีชมพูแต่ว่าถ้าใครอยากได้ครบเซตเลย
อ๋อ
ก็ซื้อทั้งสามทั้งสามไม้เลย
ก็ซื้อไปทั้งสามสี อันนี้ก็แปลกดีนะเราก็ไม่เคยเห็น
อ่า
ถัดมาครับ
เนโกล่าทั้งสองตัวเป็นแมวแบบที่มีความเป็นไคจูอยู่
เนโกล่าเป็น
อ่าหลังหลังเล่นแบบเล่นแบบก็จิ
เพราะว่า เออเหมือนก็อดซิลล่าเลยตัวนี้จะเป็นตัวนั่งมีตัวนั่งกับตัวยืนตัวยืนจะเป็นสีชมพูที่เป็นใสน่ารักนะ
อ่า
เออเนี่ยดูดิผมว่าค่อนข้างจะโอเคเลยน่ารักก็คือสองแบบนี้ไม่ได้มาเป็นเซตเหมือนกัน
ก็ซื้อแยกเหมือนกัน
ก็คือซื้อแยกได้เลยตัวนี้เคยทำเป็นกล่องสุ่มมาแล้ว
แยกได้นะจ๊ะ
อืม
เออเคยเคยทำมาเป็นกล่องสุ่มมาก่อนไอ้แมวตัวนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าคือมันมันก็เหมือนเป็นแม่เหล็กแหละแต่ว่ามันอ่อนมากเลย
อืม อ่าใช่แต่มันแต่แต่เหล็กมันมันไม่ค่อยดูดเท่าไหร่
เอออันนี้ถ้าเอาเอาแมวไปตั้งอ่ะก็พยายามระวังนิดนึง
คือคือคือตั้งได้แต่ว่าเวลาจะยกหรือจะอะไรให้ระวังตัวเล็กหลุด
เออ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบน้องเขาค่อนข้างจะมีความน่ารักเออแล้วก็เป็นตัวละครที่เขาเรียกว่าอะไรนิยมกันอีกตัวหนึ่งเหมือนกันด้วยที่ว่าน้องเขามีหน้าตาที่แบบ
อือฮึ อ่า อ่าน่ารักอ่ะอืม
น่ารักอ่ะเออแล้วตัวนี้ก็คือเขาทำเป็นแมวแบบแมวสีชมพูด้วยนะ
นี่นี่มีคำถามนะครับน้องเป็นเด็กผู้หญิงผู้ชาย
เนโกะอ่า
ผมว่าน่าจะเป็นเด็กผู้ชายเพราะว่ามีความแสบๆหน่อยอ่ะใครจะมองดูเป็นเด็กผู้หญิงก็ก็ได้อีกใครรู้ก็คอมเมนต์พูดคุยหน่อยเออตรงเนี้ยมันเป็นชิ้นใสซ้อนกับชิ้น
คอมเมนต์หน่อยนะจ๊ะ
มันไม่ใช่เนื้อเดียวนะมันมัน
ใช่มันเป็นสอง layer ข้างในอ่ะมันจะเป็นสีทึบ
มัน อ่า
อ่าแล้วเขาก็ทำเคลือบชั้นที่มันเป็น พี วี ซี ใสอีกทีนึง
เชื่ออีกที
ค่อนข้างลง detail มาดีแล้วดูหางดิมีหน้าตาด้วยหาง ดูหางน้องเขาดิ เฮ้ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะน่ารักมากใครชอบตัวละครลีลีออสก็
เออ ใช่
ซื้อได้นี่เห็นป่ะมีแมวถือหัวใจให้ด้วยเออนี่เหมาะซื้อให้แฟนมากเลยบอกลองบอกรักบอกความรู้สึกดีๆก็ซื้อตัวนี้ไปได้เลยข้างหน้าต่อไปก็จะเป็นหมีตัวนี้นะเราเราเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นคุ้นเคยกันดีเขาชื่อว่าหมี
อ่ะ
บี จี Bear อ
ใช่
บีจี
่า
บี
แบร์
บีจีแบร์
อ่า บี จี Bear ตัวนี้ก็ออกมาเป็นซีรีส์ของกล่องสุ่มก็มีซึ่งก่อนหน้านี้ตัวนี้จะเป็นตัวสีน้ำตาลแล้วก็ใส่เอี้ยมเป็นลักษณะนี้แต่ตัวนี้มีความพิเศษคือตัวเป็นตัวพิเศษที่ทำมาเป็นสีชมพูตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทุกๆคนอยากได้ตอนนั้นที่ออกมากล่องสุ่มอ่ะคือมันจะมี
อืม อ๋อ ปูเออ
character อยู่ในเซ็ตเขาอ่ะอีกประมาณตัวสองตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะคนเขาอยากได้เขาก็อยากได้ไอ้ตัวหมีตัวนี้กันถัดมาเนี่ย
โอ้ยตัวนี้ผมชอบอ่ะ
ตัวเนี้ย ตัวนี้ใครๆก็ต้องเห็นแล้วก็ต้องกรี๊ดอ่ะเขาชื่อตัวว่าอุมาโซตัวนี้ออกมา
อูมาโซ
character ซีรีส์ที่เป็นกล่องสุ่มอ่ะเยอะมากแล้วก็หลายแบบหลายสไตล์แล้วมันมีตัวซีรีส์หนึ่งที่มันเป็น
นี่
Zodiac อ่ะที่มันเป็นของเออใช่ไหมที่ตอนนั้นโอ้โหมัน
ผมจำได้เป็นโซเดียก
detail มันดีมากแต่ตัวนี้จะ ไซส์ใหญ่กว่ากล่องสุ่ม
พอมาเห็นในลักษณะที่เป็นสีแบบนี้นะผมว่ามันคนละอารมณ์กันเลยนะนึกดูน่ารักอ่ะ
เออมันน่ารักเพราะว่าตัวไอตัวอุมาโซข้างในอ่ะจะมีหน้าเป็นเด็กผู้หญิงอยู่ข้างใน
ตอนออกมา
เออ
สวยมาก
สวยแล้วก็ตรงตัวเขาเป็นเม็ดๆเออเนี่ยเนี่ย
ต้องบอกว่ามีเม็ดเม็ดอ่ะ ไอไอเม็ดเม็ดข้างในเนี่ยให้บอกว่า จะพูดว่าไงอ่ะเวลาเราเขย่ามันจะมีคิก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 
เนี่ยมันจะเป็นตัวน้องเด็กผู้หญิงอ่ะใส่ชุดไอ้ก็อดซิลล่าอยู่เนี่ย
เหมือนใส่ชุด
อ่า
แต่ว่าก็อดซิลล่าตัวเนี้ยมีความพิเศษตรงที่ว่าแม่งจมูกเออเป็นงวงช้างแล้วก็มีตัวนกอยู่บนหัวเนี่ยแล้วมีหูช้างด้วยเฮ้ยหูช้างกระดิกได้ด้วย
มีงวงช้าง อ้าวไหนไหนไหน
เนี่ยเนี่ย
อ๋อมันมันมันไม่เป็นแบบ fix ด้วยนะเออ
เออเป็นขยับได้แขนแขนก็ขยับได้นะ
นี่สำหรับใครที่แบบ
อ่า
ใครที่แบบชอบจัดท่าทางให้เขาก็ก็เหมาะนะเหมาะนะ
เออ เฮ้ยน่ารักตัวนี้น่ารักเลยใครยังไม่มีก็รีบมาจัดได้เลยที่ร้านสตูดิโอดาวาอะตัวต่อไปนี่ก็คือสุดยอดของความยอดนิยมอีกตัวหนึ่งเลย
ครับผม
ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยออกมาซีรีส์โคตรเยอะแล้วกล่องสุ่มแม่งซีรีส์แม่งเยอะมากน้องหมูลูลู
น้อง อ่
อ่า
อ่าแต่ลาล่าไม่มา
า
เอ้ย
อ่ามีแต่ลูลู
<laughs>
เฮ้ยผมจำได้นี่ตอนที่เราไป Wonder Fest ที่คนต่อคิวน้องหมูลูลูเยอะมาก
ใช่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 เพราะว่าหมูลูลูมันมีความน่ารักตัวของหมูลูลูเขาอะมันเป็นกำมะหยี่
เป็นน้องน้องซันเดย์เอ้ยมันผิวเป็นกำมะหยี่ด้วย
อ่ามันกำมะหยี่แล้วเนี่ยตัวเนี้ยคือมันเป็นเยลลี่อ่าครอบมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีช้อนเห็นไหมอ่า
ครับ อ๋อ มาในธีมเหมือนขนมอ่ะ
เออมันตีเป็นขนมอ่ะแล้วช้อนนี่เป็นสี rose gold นะผู้ดีมากเลยอารมณ์แบบเจ้าหญิงอ่ะนะเออได้ป่ะแบบเหมือน feel อย่างนั้นน่ะแล้วราคาไม่แพงด้วยตัวเนี้ย
ใช่
ใช่ใช่ราคาดีราคาดี
ราคาผมบอกเลยบอกเลยราคา
ราคาน่ารัก
ราคาดีเลย
ราคาไม่ถึงพันอ่ะเออ
เออราคา
อันนี้ผมแม่งเซอร์ไพรส์มากเลยแม่งไอตัวเนี้ย
เอ้ย
ตัวนี้
ไอตัวเนี้ย คือใครๆเห็นเขาก็ต้องรู้ว่าน้องเขาคือ condom Rubber Boy คือเนี่ยไอตัวเนี้ยดีไซน์มันสะดุดตามากตรงที่ว่าคือใครเห็นแล้วก็ต้องรู้ว่าไอ้เหี้ยนี่มันคือถุงยางนี่
ดับเบิลบอย
ใช่
หว่ามันคือ condom อ่ะแล้วผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยแม่งเหมาะกับเทศกาลนี้มากๆ Valentine เนี่ยผมเหมาะมากๆมันไม่ได้กันแค่เรื่องการตั้งครรภ์อย่างเดียวมันการ
ต้องบอกว่า
ใช่มัน
ยังกันเชื้อลงเชื้อโรคอะไรอย่างงี้ด้วยพวก
อ่าเรียกว่าโรคติดต่อแล้ว
นะครับโรคติดต่อร้าย
อ่
กัน
แรง
าอย่างที่ตูนก็เป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือตัวดีไซน์เนี่ยคือน้องเป็นคอนดอมสีชมพูตัวหน้าน้องเขาก็จะมีความยิ้ม
ไม่ไม่ใช่ครับ
อืม
อ่าว่าเอ้ยทักทายหน่อยเอ้ยเอ้ยอันนี้ตัวนี้โอเคน่ารักตัวต่อไปนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้รู้สึกว่าก็เริ่มเป็นที่รู้จักชินวู
มีเราไว้อุ่นใจ
ชินวู
ชินวู
น้องชินวูเขาจะเป็นน้องผีที่เป็นหมี
ชินวูเอ้ยมันเคยมีกล่องสุ่มด้วยผมจำได้
อ่ากล่องสุ่มเยอะแยะเลยกล่องซีรีส์กล่องสุ่มนี่เพียบเพราะว่าตอนนี้
จำได้
คนเริ่มแบบ
เริ่มเล่นละ
เออแล้วก็เป็นที่เริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นแล้วด้วยความน่ารักของน้องเขาเขาเป็นลักษณะแบบเป็น ghost แต่ว่าหน้าเขาเป็นหมีเขาเป็นโคมไฟนะ
อ่
ยัง
สามารถเปิด
า
ไงครับสาธิตให้ดู
ไฟได้
สาพลังสถิตนะ
ไฟฟ้าสถิตนี่ฮะมันจะมีขั้วอยู่ถ้าคุณหนีบขั้วปุ๊บถ้าคุณมีไฟฟ้าอยู่ในตัวเนี่ยมันจะติดคุณมีป่ะคุณลองอ่ะ
อ่าฮะ ไป
เขาเป็นคนไม่มีไฟเขาทำไม่ได้หรอก
เออ อ่าเนี่ยฮะแต่มันเปิดค้างไม่ได้นะแต่ว่าเราต้องจับ
มันเปิดคางไม่ได้มันต้องจับ อ่า
ก็คือถ้าเราปล่อยมือก็คือ
เออ คือดับ
ระดับ
แล้วตัวเนี้ย
ครับ
detail ของเขาอ่ะมันจะเป็นชิ้นใสที่เป็นสีชมพู
อ่าฮะ
อืม
น้องเขาจะมีแบบเหมือนเป็นโฮโลแกรมอยู่ข้างใน
อ่า
แล้วก็ตาเขาจะเป็น glitter ด้วยโคตรน่ารักเลยแต่ไม่ไม่เหมาะกับหน้าเราเลย
เฮ้ย เฮ้ยผมผมบอก
วันวาเลนไทน์ซื้อไปให้แฟนวะเนี่ย
ฮะเดี๋ยวว่ากัน
เอ อเอ้
อ๋องั้นเข้าสู่ชิ้นต่อไปครับยังไงครับใครไม่รู้จัก
ยตัวต่อไป ใครไม่รู้จักบ้างน้องก็คือน้องมอลลี่น้องมอลลี่ใส่แว่นในชุดสีชมพูเ
มอลลี่
อ่า
สื้อกั๊กสีแดงหมวกสีแดง
ต้องบอกว่า มาแบบหวานแหววมาเลย
เออ เออแล้วก็ใส่แว่นด้วยนะใส่แว่นสีชมพูด้วยใครเป็นสายมอลลี่เนี่ย
คือเข้าตีมหมด
ไม่ควรพลาดจ้า
ไม่ห้ามพลาดเลยแหละวัสดุเป็น
เฮ้ยผม
soft vinyl ซึ่งจะต่างกับที่เราเคยเคยจับมาเออตัวนี้ก็ทำเป็นวัสดุ
รีวิว
soft เพราะฉะนั้นอ่ะตัวนี้จะมีความเบาแล้วก็มีความทนเหมือนมาในชุดแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรทำเรียนศิลปะ
เด็กเด็กอาร์ตเด็กอาร์ต
เออเด็ก art อ่าเรียนเรียนศิลปะแล้วก็ใส่แว่นแต่ว่าขยับอะไรไม่ได้นะตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้แม่งคือไฮไลท์สำหรับ
อ่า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 ได้ได้อยู่
เด็ดดวง
ผมเพราะผมชอบ
พี่เม้งชอบตัวนี้มาก
อันนี้คือน้องชิโมโม่ตัวเนี้ยสีเนี้ยผมจำไม่ถ้าผมจำไม่ผิดมันเคยเป็น secret ของกล่องสุ่มอะมันเป็นซี secret ของกล่องสุ่ม monster ของชิโมโม่เนี่ยแหละเออแล้วเป็นสีนี้เลยแต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นไซส์ใหญ่คือตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวใสแต่ว่ามีการไล่
อืม
shading ที่มันเป็นสีชมพูแบบสะท้อนแสงอ่ะเออสีชมพูแบบ
อืม
มันมันมีความสว่างนะ
เหมือน ผมว่าเอาไปส่อง black light น่าจะขึ้นตัวนี้น่าจะขึ้นถ้าใครมีตู้
อ่า
black light อยู่แล้วเนี่ยตัวเนี้ยเออแม่ง
สบายเลยบอกเลย
ตืดเลยอ่ะเตอตาตาตาเตอน้องชิโมโม่กับลาบูบูอ่ะเขาไม่เหมือนกันนะมันคนละตัวกันน้องชิโมโม่เนี่ยเขาจะมีหางถ้าลาบูบูเขาจะไม่มีหางแต่ว่าหน้าตาภายนอกเขาจะเหมือนกันแต่ตัวนี้ทำหน้าสังกะตายเลยดูหน้าน้องเลยเออหน้าแบบกวนอ่ะเออ
คนละตัวนะอ่า เพราะว่า หน้าแบบเซ็ง
ตัวต่อไปนี่ผม ภูมิใจนำเสนอ
อ่ะสองตัวเนี้ยต้องบอกว่าเป็นงานของค่าย Instinct Toy เหมือนเขาทำมาในสองไซส์คือ
Instinct Toy
Instinct Toy อ่ะต้องบอกว่ามันเป็นค่ายที่ทำผลงานออกมาคือค่อนข้างจะเป็นเน้นมันหนักไปทางสีพาสเทลแล้วก็มีความ glitter ฟุ้งฟิ้งความเป็นเหลือบ
อืม อ่าฮะ
สีเขาจะค่อนข้างจะแบบ หวานแหววอะถ้าใครชอบแบบงานแบบ
แบบน่ารักน่ารัก
สีหวานหวานที่มันเป็น monster ที่มันสีหวานหวานนะมาเก็บของ Instinct Toy เลยเออ
อ่า ดูงานดูงานสาย Instinct ได้เลยอืม
ค่าย Instinct Toy นี่ตอบโจทย์ดูเกตของ monster เนี่ยหน้าเขาเป็นหมีแต่ว่าตัวเขาเป็นก็อดซิลล่าอะไรเงี้ยคือค่าย
อ่า
Instinct Toy มันทำงานที่มันเป็น monster ไคจูเป็นหลักเขาจะทำให้เหมือน contrast กันว่า monster ก็ไม่ได้น่ากลัวเออ
ความน่ารักแต่ว่า
มันก็มีหน้าฟัฟฟี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะน้องฟัฟฟี่ก็จะเป็นน้อง signature ของของเขาเลยเออเดี๋ยว
ของ Instinct อืม
อ่านี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มานี่
เรามาดูตัวใหญ่หน่อย ตัวใหญ่เนี่ยเขาเน้นที่เกล็ด เกล็ดของตัวเขาอ่ะมันเป็นเกล็ดจริงนะอันเนี้ย
จับแล้วรู้สึกเลยอ่ะ
คือมันสากมันไม่เหมือนแต่ตัวเล็กตัวเล็กมันแบบมันมัน
ใช่ ตัวมัน
ตัวเล็กเป็นผิว
ไม่สาก
มัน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 หน่อย
ผิวผิวแก้วเรียบๆอ่า
เออมันเป็นผิว พี วีซี soft vinyl ธรรมดาแต่ตัวเนี้ย
แต่อันนี้คือจับแล้วรู้สึกเลย
ใช่มันสากเลยอ่ะเขาเอาเกล็ดเนี่ยเข้ามาแตะแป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 ะบนผิวเขา
ใช่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับผมเห็นเนี่ยมีเปลวทองด้วย
น้องตัวนี้คือหน้าน้องของอ่าไอ้น้องฟัฟฟี่เราเป็นตัวน้องฟัฟฟี่เขามีการไล่ shading ที่แบบชัดเจนมากเพราะว่า
อ่าดูสีนะ
space บนตัวเขาอ่ะมันใหญ่เออมัน
มันเยอะไงเออ
พอพื้นที่เยอะเขาก็เล่นได้เยอะหน่อยอ่า
เยอะ ใช่ ดูปีกดูเปิกอะไรของเขาเนี่ย
เฮ้ยผมชอบที่สุดคือตรงบริเวณหัวนะคุณลองดูนะ
เออ เอ้ยตัวใหญ่ขยับแขนได้หน่อยนึง
ขยับได้ครับ
เออ
อ่า
ตรงหัวเนี่ยเขาพยายามไล่เห็นไหมมีอ่อนมีเข้มขึ้นเป็นสีสีตามมาตามสีบนตัวนะ
เออ อันนี้มันต้องบอกเลยว่ามันเป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอกลักษณ์ของค่ายเขาเลยอ่ะในการไล่ shading ที่มันเป็นไล่การ
อืม
มีความไล่ไล่ไล่เฉดเกเรนต์อ่ะ
โทน ใช่ ดูตาของของฟัฟฟี่เนี่ยเขาเป็นเหมือนลักษณะเป็นทำเป็นลักษณะมุกเขาอ่ะไม่ได้มาแค่ตัวเดียว
ดูกัน อืม
เออเขามี
มาพร้อม
มีหัวหมีให้ด้วย
มีหัวหมีอันใหญ่มาให้ด้วยนะถ้าตัว
เออ
อ่า
ใหญ่อะถ้าคุณซื้อตัวใหญ่เนี่ยก็จะมีหัวหมีตัวนี้มาให้
ใช่
นี่ถ้าจำไม่ผิดเห็นน้องอัพบอกสวมได้ใช่ไหม
ด้วย เออแต่ไม่รู้ว่าสวมยังไงเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าสวมยังไงนะ
เออใครซื้อไปก็ลองไปเล่นดู
แต่คือเขาแถมมาเป็นเซตเดียวกัน
เออแต่เขาแถมมาแถมมา
แถมหัวหมีนี้แล้วก็แถมตัวนี้ตัวนี้คู่กัน
อ่าใช่
อุ้ย
Happy Valentine Day ค่ะ
โอ้
โอ้ยขอบคุณครับ
ยผู้ใหญ่เอาน้ำให้กินต้องกิน ช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะไม่มาร้านอาจจะไม่ค่อยได้เจอพี่แอมมี่
อ่า
แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วเออไหนไหนไหนโจโจด้วยวันนี้นี่เขากลับมาแล้วนี่เขาเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเลยเนี่ยเออ
เนี่ย กลับมากลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับ
เออนี่
กลับมาจาก
ฝากร้านด้วยนะคะ
พี่แอมมี่คน เออ
ขอหนึ่งตัวที่ชอบครับของแต่ละคน
ผมผมชอบตัวนี้ผมเป็นคนชอบตัวละครพวกหมีอยู่แล้วด้วย
บอกที่บอกอะทุกคนแม่งใครเห็นก็ชอบคือมันมี
ทุกคนทุกคนชอบ
อ่า
ความน่ารักก็เพราะว่าแบบหน้ามันกวนๆอะดูเด่นหน้ามันกวนมากเลยหน้าแบบเป็นเซ็งกระต่ายอะแบบ
ใช่ หน้าแบบ หน้าแบบ
เออ
หน้าแบบคุณแม่ครับ
เออพี่กีชอบตัวนี้ฮะ
ใช่ใช่ใช่
คุณแม่ครับ
ผมชอบซิโมโม่อยู่แล้วเพราะว่า character ซิโมโม่เนี่ยที่มันทำหน้าตาอย่างเงี้ยมันมีไม่เยอะเข้าตู้ไฮไลท์อ่ะแม่งคงแบบตื้นอ่ะเออตัวนี้น่ารักจริง
ก็นี่เลยครับ <laughs> เดากันไม่ยากซื้อไปอ่ะมันต้องเป็นคนที่แบบมีความแบบกวนๆเล็กๆอยู่แล้ว
เออผมมองว่าตัวอย่างเงี้ยเหมือนคนที่เอาไปเก็บอ่ะคือเขาต้องการสีสันใหม่ๆ
ใช่ใช่
แล้วก็อยากได้ character ที่มันแบบแตกต่างอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างบางตัวมันเป็นสัตว์เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เห็นกันเยอะใช่ป่ะเอาจริงๆอ่ะค่อนข้างจะ rare นะวันนี้เราก็อาพาเพื่อนๆมาดูของเล่นธีมวาเลนไทน์
ใช่
อ่า
สีหวานแหววอันนี้ผมบอกเลยซื้อไปฝากใครแบบคนรักก็ได้จริงๆฝากพี่ฝากน้องฝากย่าก็ได้
คือคือไม่จำเป็นไม่จำเป็นว่าต้องวันไทน์แล้วค่อยซื้อนะคือวันไหนก็ได้เพราะมัน
ใช่
น้องๆมันน่ารักทั้งนั้นเลย
ก็ให้เป็นของขวัญย้อนหลังก็ได้
ถ้าดูเราแล้วรู้สึกว่า
ตัวไหนถูกใจถูก
อยาก ตัวไหนโดนโดน
อ่
อ่า
อ่ะก็ตามมาได้เลยนะ
า มีขายอยู่ยังมีให้เราได้จับจองเป็นเจ้าของได้อยู่นะ
ใช่ แต่ช้ากว่านี้ไม่รู้นะ
ใช่
ของที่มันเป็นค่อนข้างคอลเลกชันพิเศษเพราะฉะนั้นจำนวนอ่ะมันต้องจำกัดอยู่แล้ว
อ่า
เออวันนี้ก็ขอบคุณร้านเซนดิโอดาว่ามากๆเลยที่สำหรับให้เรามาดูกับของเล่นในธีมสีชมพูแบบจัดเต็มขนาดนี้คือนี่มันแบบธีม
เซดิโอดาว่า
นี่ครับ
สีชมพูจริงๆเลยนะจริงๆยังมีอีกนะแต่ว่าโต๊ะมันไม่พอคัดแบบตัวเจ๋งๆเลย
ตอนนี้
อ่า
อ่า
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะฮะ
อ่า
YouTube ครับผม Facebook ไอ
อ่า
จี แล้วก็ TikTok ครับผม
เพื่อนๆที่ดู YouTube กันอยู่ตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยจะได้เป็นกำลังใจพวกเราด้วยแล้วก็
ใช่ กดกระดิ่ง
อย่าลืมกดกระดิ่งมันจะแจ้งเตือนเวลาลงคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเรามีคอนเทนต์อะไรอ่ามีรีวิวของเล่นแบบเจ๋งๆแบบนี้ให้ดูหรือว่าเราจะ
เตือนนะ มีอัปเดตอะไร อ่า ใช่
เราจะไปทำอะไรก็ตาม
ไปทำ ใช่กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่มีใครมีอยากจะให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์นะคอมเมนต์มาเทปนี้อาจจะลงย้อนหลังแล้วแหละแต่ว่าเราก็อยากอวยพรให้ทุกคนนะในวันวาเลนไทน์ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆทำอะไรก็ป้องกันด้วย
ทำไมมันเน้นจังวะ
ทำไมทำไมทำไม
ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแห่งความรักนะครับ
ก็ ใช่ครับรักพวกเราครับรักน้อยๆแต่รักนานๆนะเฮ้ย
อ่า อ่ารักเยอะๆก็ได้ไม่มีใครว่าอ่า
แต่รักแต่แต่ต้องรักกันนาน
อ่าต้องรักตลอดไปเออ
เออ ว่าไปนะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับพวกเราเราคือ
ไม่ว่าคุณ คุณคือแก๊งเดียวกับเราพวกเราคือ
Hobby Gang
โย
ขอดังๆอีกทีนึง
Hobby Gang
Hobby Gang ยา
เจอกันจ้า
เจอกันเทปหน้าครับสวัสดีครับ